ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ คลิปนี้อยู่ใน map Demon Slayer ผมลืมชื่อแล้วเอาจริงๆ <laughs> โอเคครับ ช่างมาเถอะ ผมก็จะขึ้นปก ไว้ในคลิปแล้วกันนะครับ โอเคก็แบบนั้นแหละ ผมจะเล่น ไม่ใช่สิ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ อ๋อกำลังจะเปิดคลิปเลย โอ้ ใครมากวนผมวะ โอเค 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 ไปเปิดคลิปที่อื่นก็ได้วะ ตัวนี้แล้วกัน โอเคครับ พูดต่อเลย ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นนะครับ แล้วก็ สอนอัพ stat ต่างๆนะครับสำหรับคนเล่นใหม่จริงๆนะ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนมากลางเมืองครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ มารับไอ้ quest เท็ดดี้ก่อน นะครับทำตามผมก็พอครับแค่นั้นแหละ ไม่อย่าสงสัยครับว่าทำไม แล้วก็ให้ทุกคน มาหาหมีนะครับ มันจะเป็นภารกิจหาหมี เดี๋ยวขึ้นไงวะ อ๋อ <laughs> ผมขึ้นไม่ได้วะแป๊บนึง โอ้กดผิด skill เรียบร้อย ให้ทุกคนขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ หาหมีนะครับ3จุดนะครับ ผมจะบอกว่าจุดอยู่ตรงไหน จุดที่1นะครับ อยู่ตรงนี้ ที่จริงมันไม่จำเป็นหรอกอะไรจุด1จุด2นะครับ แต่มันเจอ3จุด ก็จุดตรงนู้น1แล้วก็ ข้างบนนี้นะครับ ตรง cursor เมาส์ผมเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็ อีกที่หนึ่ง แป๊บนึง ตัวผมมันเดินช้า ข้างบนนี้1ตัวนะครับ ก็จะมี3จุด ถ้าทุกคนเก็บเจ้าหมีขึ้นมาแล้วก็ ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีเหลือง แล้วก็กดไปเลย จากนั้นให้ทุกคน reset ตัวนะครับ หรือว่าจะเดินเหมือนผมก็ได้ แต่แนะนำให้ reset ตัวเดียวไวกว่า โอเค พอทุกคนทำภารกิจนั้นเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกคนจะได้มา 75 เหรียญแล้วมั้ง น่าจะใช่ 75 เหรียญหรือ65เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้มาคุยกับ farmer นะครับ ให้กด yes ไปครับ แล้วจากนั้นมันถามว่าจะช่วยฉันใช่ไหม แล้วนายมี frog อะไรสักอย่างเนี่ยนะหรือเปล่า สามารถซื้อ frog จากมันได้นะ แล้วก็กดไปสีเหลืองครับ แล้วก็มันจะขายให้เราในราคา 75 นะครับ ทุกคนกด yes เพื่อซื้อนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาที่ หน้า UI ของไอเทมนะครับ แล้วกดเลข2ไป ให้ทุกคนมาเก็บไอ้พวกนี้นะครับ 5 แถว เก็บให้หมดนะครับ พอ quest เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตรงเนี้ยสีเหลือง ให้ทุกคนกดไปนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้เงิน ทำตามผมเลยนะ ทุกคนจะได้เงินมาปุ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนไปซื้อดาบ เปิดประตูแม่ง พอทุกคนซื้อดาบปุ๊บก็ซื้อดาบอันแรกไปใช้งานก่อนนะครับ ทำไมถึงซื้อดาบอันแรกเหรอเพราะว่าอันที่สองมึงตังไม่พอไงล่ะแค่นั้นแหละ วิธีการซื้อดาบนะครับคือให้มากด E กับไอ้นี่ จากนั้นก็กดเย็ดไปนะครับ มันจะให้เราไปเลือกดาบนะครับ แล้วกดโอเค <coughs> ให้เราเลือกอันแรกนะโดยการคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับมันก็จะให้ดูดาบตั้งแต่ล่างขึ้นบนหรือว่าบนขึ้นล่างอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็กลับมาคุยกับเจ้านี่อีกทีนึงครับ มาถามว่านายจะซื้อดาบโกลเด้นไอ้เจ้าคาตานะนี่หรือเปล่าเราก็กดเย็ดไปนะครับแต่ผมซื้อแล้วเปลืองตังค์ครับ ให้กดเย็ดไปจากนั้นเราก็ หากระสอบทรายสักที่ครับจะเป็นตรงนู้น หรือว่าตรงนู้นก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย แต่ทุกคนมาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า มันจะมี คนมาออเยอะ โอเควิธีการฟาร์มนะครับให้ทุกคนชักดาบออกมา แล้วก็ auto click ไปครับ แค่นี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่แหละวิธีฟาร์มเวล โอเคผมรอเล่น กลับเข้าเรื่องเลย พอทุกคนฟาร์มระยะตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้แบบ มั่นใจสัก ผมว่าน่าจะเวล 10โอเคประมาณเวล10ไม่ก็15แล้วกัน ให้ทุกคน AFK ไปนะครับแล้วก็มาคุยกับไอโรนี่นะครับ คุยกับไอโรนี่ไปเรื่อยๆจากนั้นทุกคนก็ มาคิวไอ้เจ้านี่นะครับมันจะ มอบภารกิจในการสังหาร demon นะครับ โอเคแล้วเราจะสู้มาได้ไงเหรอ จำไอ้ที่ผมบอกตรงนู้นได้ไหมให้ทุกคนฟาร์มถึงเวล10ถึง15อะไรประมาณนี้ ให้เรากดตัว M นะครับเพื่อเปิดหน้า UI ของหมวดหมู่ต่างๆให้เรียกอันล่างนะครับจะเป็นการอัพ stat จากนั้นให้ทุกคนนะครับมาอัพที่ดาบนะครับให้หมดเลย อันนี้ผมแนะนำนะให้หมดเลย ตอนแรกทุกคนจะเดิน จะคิดว่าไอ้เจ้า agility เนี่ยก็สำคัญอันนี้ผมบอกเลยนะมันก็สำคัญจริงๆแหละ แต่ ไร้สาระจริงเพราะว่าช่วงแรกๆเราต้องการฟาร์มเวลใช่ไหมครับ โดยการแบบทำไงก็ได้ให้เวลเราเยอะแล้วก็ต้องมาอัพดาบไว้ก่อนเพื่อมาตีมอนให้แบบให้ตายไว โอเคนะถึงจะเป็น damage ที่เล็กน้อยแต่ก็แรงกว่าที่มึงแบบไปอัพ agility แล้วก็ โง่ฆ่าเหมือนกูนั่นแหละแค่นั้นแหละครับ ผมโง่จริงนะตอนแรกผมคิดว่า agility แม่งโคตรสำคัญเลยผมก็อัพ agility ไปประมาณ10แล้วผลสรุปคือกูตีมอนที่นี่ไม่เข้า โคตรโง่แล้วอันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับเรื่องราวส่วนตัวจริงๆเลย ผมแนะนำให้อัพ damage ดาบนะครับโอเค พอทุกคนอัพเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาฆ่าเจ้านี่เลย ไปยังไปหนึ่งที ทุกคนสงสัยว่า damage ผมแรงใช่ไหมครับเพราะว่า ผมอัพไปตั้ง100แล้วแค่นั้นแหละ มันก็เลยแรงแต่ทุกคนก็ต้องใช้เวลานะแค่5ตัวครับวิธีการก็คือล่อมันมาครับ ปกติมอนมันจะไม่เกิดแถวนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันจะเกิดแถวนี้ครับให้ทุกคน เดินเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตบมันหนึ่งทีหรือว่าใช้ skill ของปานก็ได้นะครับ แล้วก็ล่อมันมาสมมติว่าไอ้ตัวนี้ร่วงมาจากข้างบนแล้วกัน โอเคมันก็จะเดินเราก็กด Q เพื่อตีลังกากลับ แล้วก็ใช้ปานระยะห่างๆนะครับถ้าทุกคน damage ยังไม่แรงก็แนะนำให้ใช้ปานระยะห่างๆก็พอแล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ตาย แล้วก็รอครับจนกว่าจะมีมอนแถวนี้เกิดนะครับมอนแถวนี้เท่านั้นนะผมแนะนำเพราะว่ามันง่าย ให้ลากลงมาแล้วเราก็มาสู้ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเลือดเราน้อยเลือดทุกคนจะมีแค่50ตอนเริ่มเกมนะครับ ทุกคนอาจจะบอกว่า พี่มันเดินช้าจังเลยอันนี้ผมก็บอกว่ามันเดินช้าก็จริงนะแต่ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่ากด Q ได้ เราห้ามใช้ shift ในการเดินนะครับช่วงแรกๆเพราะว่ามันแดกชิบหายเลย แล้วก็ถ้าทุกคนทำ quest นั้นเสร็จปุ๊บ แล้วกลับมาที่เจ้านี้นะครับ เรา ลิ้นพันโทษทีครับ เราจะไม่สามารถรับ quest ไอ้นี่อีกได้นะครับจนกว่าจะถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาฟาร์มเจ้านี่เหมือนเดิมครับ หรือไม่ถ้าทุกคน ฟาร์มเจ้านั่นเสร็จปุ๊บกลับมาที่เท็ดดี้ก็ได้นะครับ เพื่อไปทำเท็ดดี้ต่อเราจะได้เงินแล้วก็ EP มาใหม่นะครับแล้วก็ซื้อดาบสะสมหรือว่าเปลี่ยนชุดตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะมีชุดอยู่3ล้าน1ตรงนี้1นะครับแล้วก็ตรงนี้2แล้วก็ตรงนู้น3นะครับจะมีอยู่3ที่ ถ้าทุกคนอยากได้ดาบก่อนให้ครบ3เล่มแบบหล่อเท่แบบผมเฟี้ยวๆอย่างนี้ก็ ซื้อดาบก่อนนะครับเพื่อความเท่ครับส่วนชุดก็ค่อยซื้อที่หลังก็ได้นะครับ โอเคแล้วเราเข้าเรื่องเลย กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่า ทุกคนจะฟาร์มไวขึ้นมันมีเทคนิคนะครับคือ เราฟันอย่างนี้ใช่ไหมเราก็รอครับรอให้เนี่ยอย่างเช่นเจ้าเนี่ย ไอ้เจ้านี่เป็น demon ใช่ไหม เห็นไหมล่ะเป็นปีศาจไม่ใช่ดิเป็นอสูรแล้วกัน มันเป็นโอ้มันเตะผมอะ โอเคมันเป็นอสูรนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าใช้พลังอะไร ถ้าพวกอสูร อะไร แล้วเขาท้าผม PVP วะ โอ้ เอาผมยังไม่ทำอะไรเลย ผม เขาเวลสูงหรือเปล่าเขามาลัง What the fuck ผมจะถอยดีกว่าผมไม่อยากยุ่งกับเขา เพราะว่าเขาโหดแน่เลยเขามาท้าผม PVP น่าโดดโคตรพิ้วเลย น่ะเขาถึกด้วยปกติเลือดแทบตายแล้วน่าจะโดน skill นั้นนะ เขาขำผมด้วยวะ เขาปากแซบอะ ผมโดนทีเดียวผมก็ตายได้นะเลือดผมน้อย ขอสักหน่อย เห็นแล้วนะครับ ทุกคนเป็นพยานนะ เขาแพ้ผม โอเค เข้าเรื่องเลย แล้วก็ กลับมาฟาร์มฝั่งนี้แล้วกันผมจะ อธิบายว่า ถ้าทุกคน ฟันเจ้านี่ไปเรื่อยๆ แล้ววิธีการอัพเวลที่ไวคือ เราจะต้องอะไรของมัน อะไรของมันวะ มันแค่อะไรผมหรือเปล่า เอ้า สะใจเลย กูจะยืนรอมึงตีกูเสร็จแล้วกันอะ โอเค ผมจะอธิบายต่อนะ ทุกคนก็มาตีเจ้านี้ต่อนะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรวะ พอตีปุ๊บ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับที่เป็นอสูร มาตีเราโดยการใช้ skill แล้วจากนั้น EP เราก็จะขึ้นรัวๆนะครับ พอ EP เราขึ้นรัวๆปุ๊บ เราก็จะอัพเวลได้แบบโคตรไวเลยนะ โอเคครับ บั๊กที่ผมจะสอนใช่ไหม จะเป็นบั๊กที่แบบ ปลดล็อกไอ้พวกนี้โดยที่ไม่ใช้ stat point เลย พวก skill ต่างๆเนี่ยปลดล็อกโดยไม่ใช้ stat point เลย ให้ทุกคนนะครับ สมมติว่าทุกคนได้ปราณอัศนีเหมือนผมนะ ทุกคนก็ มากดที่เจ้าตัวนี้ ทุกคนต้องมีเวลแบบเวลสูงพอสมควรนะ เพื่อที่จะปลดล็อกไอ้พวกนี้ไว้ก่อน ฟังให้ดีนะ ปลดล็อกไว้ก่อนนะครับ ปลดล็อก skill พวกนี้ให้หมด ก็จะแบบเหลือเยอะเลย เอ้ยใช้ point ไปเยอะเลย แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ไป key นะครับ ใส่ key ไอ้พวกเนี้ย พวก skill Z X C V B N ใส่ skill ให้ครบทุกช่องเลยนะ หลังจากนั้นทุกคนก็ สุ่มปราณสุ่มพลังใหม่นะครับ แล้วก็ผมไม่รู้นะมันต้อง เป็นพลังเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ทุกคนก็ ลองได้นะครับ ถ้าแบบอยากจะเอาพลังอื่น แต่ผมแนะนำอย่าเสี่ยงก็พลังเหมือนเดิมดีกว่า ให้ทุกคนเอาพลังเดิมใช่ไหม ถ้าได้มาแล้ว พลังเดิม แบบเดิมเป๊ะ ไอ้ skill ตรงเนี้ยเราอ่ะจะไม่หายไปครับ ไอ้ skill ช่องตรงเนี้ยจะไม่หายไป ซึ่งถ้ามันไม่หายไปแสดงว่า ไอ้ skill พวกนี้ถูกปลดล็อก อ้าวแล้วมันยังไง มันจะต่างกันตรงนี้แหละครับ คือ skill ที่เราปลดล็อกไอ้พวกนี้ไปทั้งหมดอ่ะจะกลับมาอยู่ที่ stat point แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอา stat point อ่ะไปอัพ status เนี่ยแหละครับวิธีการที่เรา ไม่ต้องไปปลดล็อกไอ้พวกนี้โดยใช้ point งงไหม เพราะว่าไอ้ point ทั้งหมดที่เราเอาไปอัพไปเปิดไปอัพไปไอ้ทำอะไรกับไอ้ skill พวกเนี้ยเพื่อปลดล็อกมันมาแล้ว เราเอามา stat ตรงนี้ มันจะดีมากครับ เพราะว่าก็เหมือนกับเราแบบไม่ได้ใช้ point ในการไปเปิดไอ้ช่องพวกนี้แต่มาอัพสถานะตัวละครเรา งงไหม ผมว่าทุกคนเข้าใจแหละ ผมอธิบาย ง่ายสุดแล้วผม test การอธิบายเนี่ยมา4รอบ ทุกคนเชื่อไหมผมทำเงี้ย4รอบ ผมพูดจริง แล้วแต่ละรอบผมก็อธิบายแบบยังไงให้ทุกคนเข้าใจผมก็ลังเลเหมือนกันนะ ผมว่าการอธิบายแบบนี้น่าจะง่ายสุดแล้ว แค่ทำตามเหมือนที่ผมบอกนะครับ คือ 1 ปลดล็อก skill ให้หมด แล้วก็นำมาใส่ช่องพวกนี้ 2 random หรือว่าสุ่มปานหรือว่าพลังให้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ skill point กลับคืนมา เราเอา skill point พวกนั้นมาอัพไอ้เจ้า stat ตัวละคร เท่านี้เลยครับ stat ตัวละครเราก็จะเป็น stat ที่แบบสูงสุดที่เวลเราทำได้ครับ งงไหมงงไหม ก็นั่นแหละ ผมว่าทุกคนไม่งงหรอก ก็แค่เอา point ของไอ้พวกเนี้ย มาใส่พวกนี้ให้หมด โดยการที่เราไม่ต้องลบ skill พวกนี้ออก โอเคไม่งงนะ แค่นั้นแหละ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าผมคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้จะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจยังไงดี โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากดูด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า see you again.